ครับ ผมนาย Pongsakorn Phommajaree วันนี้จะมาอธิบายลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันข้อที่ สองจุดหนึ่งสอง ลิมิต square root x กำลังสองบวกแปดลบสามส่วน x บวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งขั้นตอนในการทำงาน หนึ่ง แทน x เท่ากับลบหนึ่ง สอง แยกตัวประกอบ แสดงวิธีทำลิมิต square root x กำลังสองบวกแปดลบสามส่วน x บวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งเราจะใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ข้อ หนึ่ง คูณตัวประกอบร่วมของส่วนด้านบนเท่ากับ square root x กำลังสองบวกแปดลบสามส่วน x บวกหนึ่งคูณด้วย square root x กำลังสองบวกแปดลบสามส่วนด้วย square root x กำลังสองบวกแปดลบสามเท่ากับ ส่วนบนจะกลายเป็น x กำลังสองบวกแปดลบเก้าเท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับวงเล็บ x ลบหนึ่งคูณด้วย x บวกหนึ่งจะเท่ากับลิมิต x กำลังสองบวกแปดลบเก้าส่วน x บวกหนึ่ง square root x กำลังสองบวกแปดบวกสามเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งจากนั้นใช้ทฤษฎีบทในบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสาม ข้อที่ ห้า ในการตัด x บวกหนึ่งทั้งเศษและส่วนจะได้ลบหนึ่งลบหนึ่งส่วนด้วย square root ลบหนึ่งกำลังสองบวกแปดบวกสามเมื่อ x เข้าใกล้ลบหนึ่งลบหนึ่งตัวแรกใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ข้อที่ สอง ลบหนึ่งตัวที่สองใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ข้อที่ หนึ่ง square root ลบหนึ่งกำลังสองใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสาม ข้อที่ หก ทฤษฎีบทตัวบวกแปดใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ข้อที่ หนึ่ง บวกสามใช้ทฤษฎีบทที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ข้อที่ หนึ่ง จากนั้นตัดกันจะได้ลบสองส่วนหกดังนั้นคำตอบสุดท้ายจะได้หนึ่งส่วนสาม